สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Chill Day ชิวๆไปกับกรนะครับ สำหรับ EP นี้นะ ตอนเนี้ยเราอยู่กันที่ดอยอินทนนท์นะ เดี๋ยวเรากำลังจะขับขึ้นไปยังยอดดอยอินทนนท์นะ แล้วก็ตรงนี้น้ำตก สวยมากเลย ก็จริงๆ ก่อนขับมาจากแม่ฮ่องสอนเนี่ย ตั้งหมุดไว้ที่พระธาตุขุนวางนะ หรือผาสองฤดูนั่นน่ะ ไปถึงข้างหน้าละ แล้วก็เตรียมพร้อมจะขึ้นแล้ว โอ้โห ขับรถไปจอดปุ๊บเจอป้ายนะครับ อุทยานเขาประกาศ ไม่ให้เข้านะครับ ไม่ให้ขึ้น ไม่ให้เที่ยว ไม่ให้ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ฝ่าฝืนก็โดนปรับโดนจับนะ นั่นแหละ ตอนจะมาเที่ยวเนี่ย หาข้อมูลมาอย่างดีว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงเดิน ความสูงเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่โอ้แต่ไม่ได้หาข้อมูลว่าเขาปิดไม่ปิด <laughs> ก็เลยต้องรีบวางแผนภายในครึ่งชั่วโมงนะ เนี่ยก่อนไปถึงบ่ายสองพอดี แล้วตอนนี้คือขับมานี่ บ่ายสองโมงครึ่งละ นั่นแหละ อย่างเซ็งเลย รีบปรับแผนนะครับว่าไปเที่ยวที่ไหนต่อดี ก็เลย นั่นแหละจะขึ้นไป อินทนนท์นะ ไปดูว่าบรรยากาศตอนบ่ายสาม กว่าๆเนี่ย อากาศมันจะหนาวแค่ไหนนะ จบจากดอยอินทนนท์ก่อนก็จะไปนอนกางเต็นท์ที่บ่าหลู่โข่นะครับเพื่อนๆ ไม่รู้จะไปที่ไหนละรีบหาอย่างด่วนเลยฮะ ก็นั่นแหละ ไปอินทนนท์เนาะแล้วก็จะไปนอนกางเต็นท์กันที่บ่าหลู่โข่นะครับ หนาวมาก ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้าสิบ กำลังจะบ่ายสามนะ แต่ดูบรรยากาศสิ โอ้ my god เป็นหมอกนะครับ อึมครึมเป็นหมอกแล้วก็แบบ เย็น เย็นแบบรุนแรงมาก ดูสิ โอ้ย บรรยากาศบ่ายสามนะ บ่ายสามอะไรจะขนาดนี้ เย็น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  คนขึ้นมาเที่ยวกันเยอะเลยนะ เมื่อคืนก่อนดูข่าว อุณหภูมิบนยอดดอยอินทนนท์นะ ต่ำสุดอยู่ที่ 6 องศานะครับ เย็น คลิปแล้วคลิปตอนนั้นที่เรามานะ ไม่มีคนเลย เมื่อกี้ผมเห็นตัวเลขอุณหภูมิ 16 องศานะครับตอนนี้ เรามาถึงแล้วจุดสูงสุดแดนสยามนะครับ ดอยอินทนนท์ นี่นะอุณหภูมิตอนนี้ 16 องศา ทำไมมันเป็นอย่างนี้ นี่ 16 องศานะครับ อย่างเย็นเลย นี่ อันนี้ก็คนมาเที่ยวเยอะเลยครับ มีทั้งคนไทยชาวต่างชาติเยอะเลย เดี๋ยวเรามาเดินขึ้นไปกัน จุดสูงสุด เท่าไหร่นะ 2,565 อุณหภูมิตอนบ่ายสาม 16 องศานะครับ ก่อนคิดว่าดีแล้วนะที่ตรงผาแง่มเขาไม่ได้ให้ขึ้นไป นอนหรือไปเที่ยวนะ เพราะว่าขนาดอยู่อินทนนท์อ่ะ ตอนบ่ายสามอ่ะ ตอนนี้ยังเย็นเลยนะ 16 องศามือนี่เย็นไปหมดเลยตอนเนี้ย คิดว่าถ้านอนอุณหภูมิประมาณเนี้ยนอนได้อยู่ แต่ถ้านอนแบบสัก 6 องศาเนี่ย ผมว่าไม่ไหวแน่นอนอาจจะมีช็อกได้เลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่บ่าหลู่โข่นะครับ ไม่เสียเวลานะ เพราะว่าตอนนี้บ่ายสามละ จะไปถึงหน้าประมาณ 5 โมง 5 โมง 6 โมงนะ ไป ลุยกันต่อไปบ่าหลู่โข่กันนะ บ่าหลู่โข่ว่าน่าจะนอนโอเคนะ ข้างบนนี้ โอ้โห ขนาดกลางวันนี่16 องศานะ เอาอุณหภูมิประมาณนี้ไปไว้ที่บ่าหลู่โข่ตอนกลางคืน โอเคครับ นอนได้ประมาณนี้ เย็นมากๆเลย โอ้โห ผิงไฟตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอารมณ์ประมาณนั้นนะเพื่อนๆ อยากรู้ว่าเย็นขนาดไหนอะ <laughs> พระอาทิตย์ใกล้จะ ตกดินแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา 16:57 น.นะ ตีไป 5 โมงนั่นแหละ พระอาทิตย์จะตกแล้ว ต้องไปให้ทันก่อน 6 โมงนะ เขาบอกว่ารับ walk in ถึง 6 โมง มุมกล้องจะไม่ได้ค่อยเยอะสักหน่อยสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันจะตกเย็นแล้วพี่เพื่อนๆ มันจะตกเย็นแล้วครับ แล้วก็ก่อนไม่ได้เซตอุปกรณ์มาสำหรับแบบขับรถ <laughs> เซตออกมาแบบ เดินป่านะ <laughs> กระเป๋าก็เป็นแบบกระเป๋าเดินป่ามาเลย เซ็งมากเลย ไม่ได้ขึ้นไป อย่างน้อยก็ขึ้นไปไหว้ ให้ขึ้นไปเที่ยวไปไหว้แล้วก็ลงมาอย่างนี้ก็ได้ไม่ให้นอนอย่างนี้ก็ยังโอเคอยู่ อันนี้เขาบอกว่าห้ามเที่ยวแล้วก็ ห้ามพักแรม นั่นแหละ แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูในเพจของเขานะว่า มีคนกำลังจะขึ้นไปก็โดนจับกุมตัวอะไรเงี้ยไม่ให้ขึ้น <laughs> เสียดายจังเลย ที่สวยๆแบบนั้นน่า จะทำให้เป็นที่ท่องเที่ยวเนาะ ทางถือว่าดีแล้วนะ ขอบคุณครับ เนี่ย ชาวบ้านน่ารักมากเลยนะครับที่นี่ เวลาขับตามตูดเขาก็จะเปิดไฟเลี้ยวให้เราแซงไปนะ 2-3 คันละ โอ้นี่ถ้ามาหน้าฝนนี่นะ น่าจะบันเทิงเหมือนกันนะเนี่ย ดินเยอะมากเลย ทางเป็นแป้งฝุ่นเลย ถ้าล้มนี่อายน้องเขาเลยนะเนี่ย <laughs> น้อนๆขับรถเวฟอ่ะ เจอถนนอย่างนี้ก็ จิ๊บจิ๊บเนาะ อยากได้รถเวฟสักคันยังเลย นี่ อีก200 เมตรจะถึงจุดหมาย บ่าหลู่โข่นะ บ่าหลู่โข่ไปทางซ้ายนี่นะ อู้ คนมานอนเยอะเหมือนกันนะครับ ดีละไม่เหงา มาถึงแล้ว บ่าหลู่โข่มีห้องน้ำ2ห้องโอเคอาบน้ำได้ ไม่ค่อยคุ้นชินกับการนอนเต็นท์ที่มีคนนอนเยอะๆอย่างนี้เลย ตรงนี้ก็เหมาะนะ ข้างๆพี่เขาเนี่ย กางเต็นท์อะไรเรียบร้อยแล้วก็เป็นเวลา 6:30 นะครับตอนนี้ ข้างนอกก็ เริ่มมืดแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้วค่อยมากินข้าวนะครับ อากาศก็ตอนนี้เดี๋ยวนะ ประมาณ14องศา 15-14 องศานะครับตอนนี้ ตอนกลางคืนจะหนาวขนาดไหนครับ ไปอาบน้ำกันก่อน จะอาบไหวหรือเปล่าไม่รู้นะ เรียบร้อย น้ำโคตรเย็น อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะ ส่วน ห้องนี้จะเป็น ห้องส้วม ในส่วนของมื้อค่ำเรานะ อันนี้ซื้อมาจากแม่ฮ่องสอนเลย <laughs> หมูปิ้ง ตอนแรกกะจะแบ่งเป็น2มื้อไว้กิน มื้อค่ำ กับมื้อเช้านะที่วัดอะไรที่พระธาตุ ขุนวางนะแต่เราไม่ได้ขึ้นนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งคือตอนนี้มันก็หนาวนะถ้าเราไปที่นู่นนี่น่าจะหนักกว่านี้อีกนะ ตอนนี้ เวลา สองทุ่มสี่สิบ นะครับ สองทุ่มสี่สิบ มาดูอุณหภูมิกันนะครับ 11 องศา สองทุ่มสี่สิบ นะครับ 11 องศา พรุ่งนี้เช้าน่าจะ เย็นมาก ก็สำหรับคืนนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะ ก็ ไม่ได้กินหมูกระทะมันเข้า <laughs> ก็น่าจะนอนนะ นอนดู ดาวนะ ดาวก็เห็นเต็มท้องฟ้าเลย แล้วก็ ที่นี่มีสัญญาณเน็ตอยู่นะ True AIS นะ แต่จะมีไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ ก็พอดูอะไรได้อยู่ แล้วก็ นั่นแหละ ไม่ได้เอาหมูกระทะอะไรมากินกับเขา <laughs> มาคนเดียวเงาๆนะ ก็เดี๋ยวก็นอนละ แล้วก็จะตื่นแต่เช้านะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ว่าจะมีทะเลหมอกไหม มอร์นิ่งนะครับเพื่อนๆ สำหรับอุณหภูมิเช้านี้นะ 8 องศา เย็น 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 ทะเลหมอก 6:41 นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น สวยมากเลย อากาศก็เย็นนะครับ อากาศอยู่ที่ เย็ มากๆ ทะเลหมอกเต็มเลยนะครับ ฟูเต็มไปหมดเลย ยังสวยเลย ทะเลหมอกเต็มเลย ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง สวยมากเลย แดดเริ่มแรงแล้วนะ สำหรับสถานที่ต่อไปนะ ตอนแรกก่อนคิดว่า เที่ยวอินทนนท์เสร็จมาเที่ยวที่นี่เสร็จก็จะกลับแล้ว แต่ว่า มันยังไม่จุใจ มันยังเหลือเวลาพอเที่ยวได้อีกสักที่หนึ่งนะ ก่อนก็เลยว่า เคลียร์ดูใน Google Map นะ ก่อนว่าจะไปน้ำตก ผาผึ้ง อยากไปเล่นน้ำตกครับประเด็น นั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ไปบุกตะลุยด้วยกันเถอะ เนี่ยบรรยากาศสมมุติว่าเราตื่นจากเต็นท์นะ ชวิง ตาแตก โอเค เก็บของก่อน ตอนนี้เป็นเวลา 9:24 นะ ก่อนที่เราจะเดินทางเราก็อย่าลืม ปักหมุดที่ที่เราจะไปนะ เพราะว่าถ้าเราลงไปไม่รู้จะมีสัญญาณหรือเปล่านะครับ น้ำตกผาผึ้ง เราจะกลับไปทางเดิมดีกว่า เราไม่อยากจะ ไปเซอร์ไพรส์ตรงนี้ว่ามันจะมีอะไรนะ ทางเดิมเรายังเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นทางยังไงนะ ไปลุย ไว้เจอกันใหม่บาลูโค สวยมาก ขับทะลุหมอกไปเลย เอาเส้นเล็กน้ำใส รวมครับผม ข้าวเช้าของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้าน ผาผึ้งแล้วนะ น้ำตกชื่อน้ำตกผาผึ้งนะ น่าจะเลี้ยวตรงนี้แหละ มีร้านกับข้าวไหมครับแถวนี้ มันมีน้ำตกข้างในใช่ไหมครับ ไปทางนี้เหรอครับ ไม่มีข้าวที่มันเอาไปกิน ง่ายๆเหรอครับ ข้าวเหนียว อ๋อมี ได้ครับ กินกับ อันนี้อะไรอ่ะ จิ้นไก่ กินกินไปเถอะ มีข้าวเหนียวด้วยไหมครับ อ๋อ ทางไหนไม่รู้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละนะ แล้วก็น่าจะต้องเดินไปอะไรสักอย่างนะ น้ำตกไปทางไหนเหรอครับ น้ำตก เดินทางนี้เลยเหรอครับ อ๋อ เดินตามน้ำขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ ดูความ อยากเล่นน้ำตกสิ <laughs> เตรียมพร้อมเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะ นี่เอารถจอดตรงข้างหลังโรงเหมือนโรงไฟฟ้าสักอย่างอะแต่อาการเหมือนแบบไม่ได้ใช้แล้วเงี้ย เดินลงไปอีก อากาศเย็นอยู่เด้อ จะเล่นน้ำไหวไหม 11:38 นะครับตอนนี้ เย็นอยู่นะ น่าจะต้องข้ามน้ำนะ โอ้ น้ำเย็นครับ เย็นสุดๆ โอ้โห น้ำอย่างเย็น เดินเลาะไปตามแม่น้ำเรื่อยๆ ฟินอะ ฟินฟิน จริงๆเราจะเดินข้างๆก็ได้นะ มีทางเดินอยู่นะ แต่เรา อยากเดินอย่างเงี้ย <laughs> สัมผัสธรรมชาติที่แท้ทรู น้ำแบบไม่ได้ตื้นมากไม่ได้ลึกมากอ่ะแบบโอเคเลยอ่ะ ทำไมไม่มีคนมาเที่ยวอ่ะแปลกใจ น่าเล่นจะตาย มันไกลหรือเปล่าเขาเลยไม่ค่อยมา เดินแบบฟินๆ มาถึงแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวย เป็นแอ่งน้ำเลยตรงเนี้ย อุ้ยสวยเด้อ สู นี่ โอ้ ตรงนี้ พูดหน้าร้อนนี่น่าจะเหมาะมากเลยนะเนี่ย อันนี้จะเย็นไปนิดนึง จะมีเนินทรายตรงนี้ด้วยนะไม่ลึกนะแล้วก็เล่นได้ตรงนู้นด้วย น้ำตกจะลงมาจากตรงนู้นนะ แล้วก็ตรงนี้นี่เดินขึ้นไปดูได้ เนี่ยตรงเนี้ยปิกนิกกินข้าวอะไรได้หมดเลย ละอองน้ำมันมาไม่ถึงขนาด เปียกชุ่มอะไรอย่างเงี้ย ดีอ่ะดีมากๆเลยอ่ะ เออทำไมไม่มีคนมาวะแปลก น้ำตกดีขนาดนี้ น้ำตกผาผึ้งนะครับ ไม่ได้เป็นน้ำตกใหญ่อะไรมากนะแต่ว่า เหมาะกับการเล่นน้ำอย่างมาก มาเป็นครอบครัวก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปดูฝั่งนู้นกัน ชอบอะบรรยากาศ เนี่ยเล่นน้ำกลางแดดอย่างเงี้ยมันจะเย็นๆอุ่นๆนี่น้ำตก บริเวณน้ำตก มี 2-3 ชั้นนะครับตรงนี้ ว้าว ตรงนี้น่าจะอันตรายไปนะ สวยครับ ลื่นนะต้องระมัดระวังด้วย ไปดูข้างบนกัน เนี่ย เราสามารถเดินเข้าไปดูได้นะ ดู สวยอยู่เด้อ เดี๋ยวเราเอาของเก็บกันก่อน โอ้ยลึก โอเค เรามาถึงที่เที่ยวสุดท้ายสำหรับทริปนี้แล้วนะ ก็เป็นน้ำตกผาผึ้ง เงียบสงบ <laughs> มีผมคนเดียว <laughs> นั่นแหละ น้ำเย็นสบายดี อย่างชอบเลย ยกไปไว้ใกล้ๆแถวบ้านนี่จะมาเล่นทุกวันเลยนะฮะ แปลกใจทำไมไม่มีคนมาเลย หรือว่ามันไกลก็ไม่รู้นะ หมู่บ้านผาผึ้งนะครับ แล้วก็น้ำตกผาผึ้ง มาทางฝายนะ แล้วก็เดินเข้ามาอีก มันจะมีทางเดินให้เราเห็นอยู่นะ เดี๋ยวนี้เริ่มรู้สึกติดน้ำตกแล้ว ไปเที่ยวที่ไหนก็อยากจะไปแวะน้ำตกตลอดเลย ที่ไหนเล่นได้ก็อยากจะเล่นนะ ก็สำหรับ EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ EP หน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน แต่ว่าน่าจะเป็นภาคเหนือนี่แหละครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นของภาคเหนือนะ ไว้เจอกันทริปหน้านะครับ ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหน ก็น่าจะเป็นทรงกลางเต็นท์นี่แหละครับ โอเค ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะฮะ ไว้เจอกันทริปหน้านะครับ บ๊ายบาย